สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี และประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นประธานในพิธีส่งมอบขาเทียมพระราชทาน แก่คนพิการขาขาด ที่บริเวณโดมลานอเนกประสงค์ สำนักงานเทศบาลตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับจังหวัดสมุทรปราการ และเทศบาลตำบลเทพารักษ์ ใต้ร่วมกันจัดทำขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี และประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นประธานในพิธีส่งมอบขาเทียมพระราชทาน และกล่าวให้โอวาทแก่คนพิการขาขาด ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทกิจ เลขาธิการมูลนิธิขาเทียม กล่าวรายงานผลการปฏิบัติงานออกหน่วยทำขาเทียม และมีนายสุภมิตรชินฉี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวแสดงความยินดีแก่คนพิการขาขาด และกล่าวขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน พร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้มอบโล่ที่ระลึกแก่หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนโครงการ และมูลนิธิป่อเต็กตึง ส่งมอบรถมินิบัสสำหรับใช้ในกิจการของมูลนิธิขาเทียมในครั้งนี้ด้วย สำหรับโครงการทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี้ มูลนิธิขาเทียม ร่วมกับจังหวัดสมุทรปราการ และเทศบาลตำบลเทพารักษ์ใต้ ร่วมกันจัดทำขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคต ในการให้บริการทำขาเทียมแก่คนพิการขาขาด ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียง ทุกเชื้อชาติและศาสนาโดยไม่คิดมูลค่า ซึ่งเป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ ได้เริ่มสำรวจและคัดกรองคนพิการเข้ารับบริการตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมูลนิธิได้เริ่มดำเนินการตรวจและทำขาเทียมให้คนพิการเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทำขาเทียมแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายละเอียดคนพิการมารับบริการทำขาเทียมดังนี้ มีคนพิการที่สภาพขาขาดเข้ารับบริการทำขาเทียมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งในครั้งนี้มีคนพิการที่สภาพขาขาดไม่พร้อมต่อการทำขาเทียมจำนวน หก ราย โดยมูลนิธิได้จัดทำขาเทียมใหม่ให้แก่คนพิการขาขาดจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน มีจำนวนขาเทียมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก ขา แบ่งออกเป็นขาเทียมระดับข้อเท้า สอง ขา ขาเทียมระดับใต้เข่าประเภทสวยงาม เจ็ดสิบเอ็ด ขา ประเภทเกษตร สอง ขา ขาเทียมระดับข้อเห้า เจ็ด ขา ขาเทียมระดับเหนือเข่า สามสิบสี่ ขา โดยมีสาเหตุของการถูกตัดขาดังนี้ สาเหตุทางการแพทย์ร้อยละห้าสิบ อุบัติเหตุจราจรร้อยละสี่สิบ อุบัติเหตุอื่นๆร้อยละหก พิการแต่กำเนิดร้อยละสาม และเหยียบกับระเบิดร้อยละหนึ่ง
สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพกรมวิชาการเกษตรนะครับ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ นะครับและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ทุกหน่วยงานนะครับในนามของจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบขาเทียมพระราชทานในวันนี้นะครับรวมถึงนะครับนายแพทย์ช่างทำขาเทียม นะครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร นะครับ รวมถึง นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการเทศบาลตำบลเทพารักษ์ นะครั หน่วยงานทุกภาคส่วนตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ